สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าจากพิมพิมอุดร ทู ยู เค พี่น้องจ้า มาค่ะมามื้อนี้เนาะ สาวพิมพ์ สิแกงผักขี้เหล็กค่ะ ผักขี้เหล็กนี้ได้แต่ใดมา <laughs> จากน้องตู่คือเก่าพี่น้องค่ะ <laughs> น้องตู่เอาให้นะคะพี่น้อง หนังค่ะหนังวัวนะคะเนาะหนังวัวใส่หนังวัว หนังวัวนี่ก็ได้แต่ใดมากับน้องตู่เอาให้คือเก่านั่นละพี่น้องค่ะโอ้ย กันบ่มีน้องนี่ ตายแท้แน่นอนสาวพิมพ์ <laughs> มาค่ะมามากินน้ำกันเด้อสิแกงเนาะเอ่อ นอค่ะว่า แกงผักขี้เหล็ก น้องเขาต้มมาให้แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยต้มมาแล้วเรียบร้อย สาวพิมพ์มักแบบขมๆกับบ่ต้มเพิ่มอีกนะคะเนาะ ที่ใส่ลงไปนี่ก็สิมี ใบมะกรูดนะคะพี่น้องค่ะใบมะกรูด เครื่องก็สิมีเอ่อข้าวเบื่อนะคะ ข่าตะไคร้ พริกนะคะพี่น้องค่ะข่าตะไคร้พริก ข้าวเบื่อตำใส่น้ำกันนะคะพี่น้อง หัวหอมกระเทียมเนาะค่ะ ก้อนหม้อจะเดือดพี่น้องค่ะสาวพิมพ์สิเอา เครื่องลงนะคะ ปลาร้าใส่ลงไปแล้วนะคะพี่น้องค่ะน้ำปลาร้าน้ำปลาเกลือนะคะพี่น้องใส่แล้วเรียบร้อยนะคะ คักบอคักบอ อืม มันค่อยสิบ่ นั่นนะคะพี่น้อง ก่อนจะเดือดนะคะอันนี้ต้มแล้วเรียบร้อยก็ต้ม ตัวมาให้นะคะต้มต้มอีกเทื่อเนาะค่ะให้มันนั่น ป้าดพี่น้องเอ้ยพูดนะ แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง หนังวัวเนาะค่ะ พอเรา ตำข้าวเบื่อเอียงลงไปนี่ คนตลอดนะคะมันสิบ่ได้เอ่อ นั่นเนาะ มันก็สิบ่ติดก้นหม้อแหม หนังวัวก็สุกแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้องคะขอแค่ ให้เครื่อง ที่เราตำลงไปเนาะข้าวเบื่อให้ข้าวเบื่อสุกนี่ก็คือกินได้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ง่ายๆเนาะค่ะ ง่ายอยู่เพราะว่า น้องเขาต้มเข้ามาให้ทางต้มแล้วเนาะค่ะเนาะ สาวพิมพ์มากมากได้นี่พี่น้องเอ้ย แกง ผักขี้เหล็กอ่อมผักขี้เหล็กสาวพิมพ์มักค่ะพี่น้องจ้า ที่แน่ๆก็อย่าลืมค่ะอย่าลืม อย่าลืมล้างอัน ก้นครกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ล้างน้ำก้นครกเทลงไปน้ำมันค่อยแซ่บนะคะสูตรใครสูตรมันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใครๆก็ทำเป็นนะคะสูตรใครสูตรมันใครๆก็ทำเป็นแกงขี้เหล็กเนี่ย แต่สูตรของสาวพิมพ์ก็จังซี่ล่ะค่ะ ก็ อาจอาจจะบ่ต่างจาก ชาวบ้านเพิ่นปานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่ต่าง ผู้ลางคนเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิบ่ตำตะไคร้หัวข่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นสิซอยลงไปเนาะค่ะเนาะหรือว่าทุบๆแล้วก็ซอยลงไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสาวพิมพ์สิตำเครื่องใส่กันทุกสิ่งทุกอย่างตำใส่กันเนาะค่ะพี่น้อง ผักที่มีใส่กันนี่ล่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย ผักชี ก้านหอมเนาะค่ะแล้วก็ผักอีตูเนาะค่ะผักอีตูอยู่ในยังอยู่ในตู้เย็นยังบ่ได้เอามาล้างอยู่ล้างก่อนว่าแล้วก็ได้ ปลาร้าใส่แล้ว บ่นัวค่ะ เพิ่มอีกสัก สองทัพพี <laughs> โอ้ ตามเคยละค่ะพี่น้องค่ะผงชูรสบ่ใส่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ปลาร้าเขามีผงชูรส มีรสดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ผู้กินเพิ่นก็ใส่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ก่อนตะกี้สาวพิมพ์ก็กินนะคะผงชูรสเนาะ มาตอนนี้ก็บ่ใครอยากกินปานใดมาคิดเบิ่งแล้วคือ อยู่ในน้ำปลาร้ามัน เทิงน้ำตาล เทิงรสดี เทิงผงชูรสพี่น้อง ขมสมขมแสบตะนายขมอำลำแนวคนมักขมเนาะ หลังจากนั้นก็ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะพี่น้องค่ะ ผักชีต้นหอม ว่ามันจะกินกับข้าวได้นี่ข่อย นั่งกินเล่นกับของ โอ้ยน้ำผัวมาให้หลายคักหลายแน่ เดี๋ยวก็สุกพี่น้อง เพียงแต่ข้าวสุกนี่ก็สุกแล้วเรียบร้อยข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อสุกก็คือสุกนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือสุกแล้วเรียบร้อยเนาะ รอให้แต่ข้าวเบื่อสุก ถ้ามันดังบุบๆปานนี้บ่สุกมันก็โพดแล้วละเนาะพี่น้องมันบ่ มันก็ต้องสุกสิคะ อาหารง่ายๆเนาะค่ะอาหารกักตุนเนาะค่ะก่อนกลับอังกฤษ <coughs> กักตุนฮอดอังกฤษแล้วมันสิบ่ได้กินหกเดือนเจ็ดเดือนนะคะพี่น้องค่ะกลับฮอดอังกฤษก็สิเป็นละเลงกินแกงเห็ดบาดนี้ <laughs> ทั้งลาบทั้งก้อยทั้งแกงนี่นั่นล่ะเห็ดเก็บมาใส่ตู้ไว้ก่อนรุ่นใหม่สิออกมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะปาดแซ่บคักขมอำลำขมอำลังเอ้าคือละเลงใส่มันคือบอนนัวมันสินัวจังได๋สาวพิมพ์แนวมันนัวเจ้าบ่ใส่สิติ <laughs> เออกินกินจังไดก็กินรสเถาะอืมเสร็จแล้วเด้อพี่น้องค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะยังแต่สิกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะสุกแล้วสุกแล้วโอ้ยแล้วเบิ่งแน่เบิ่งแน่พูดอะพูดอะคักแน่คัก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 พี่น้องเอ้ยแกงผักขิเหล็กใส่หนังวัวมีอะไรจะแซ่บไปกว่านี้อีกไหมสำหรับคนมักนะคะขมๆสาวพิมพ์มักขมสาวพิมพ์ก็บ่ต้มอีกขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะพี่น้องค่ะไปแล้วเด้อบัดนี้สิไปกินแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันทั่วหน้าโรคอย่าได้ภัยอย่าพานมารอย่าใกล้เด้อคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเนาะค่ะนะเฮงๆดังๆปังๆรวยๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปก่อนละสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ